สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาไปชมการแสดงที่ทางมหาวิทยาลัยมหาสารคามนะคะ ได้จัดแสดงขึ้นนะคะโดยเป็นโครงการที่แสดงขึ้นจัดแสดงขึ้นเพื่อให้นิสิตทุกคนสามารถเข้าไปรับชมได้นะคะ โดยการแสดงครั้งนี้ จะแสดงโดยวงดนตรีที่มีชื่อว่ามหานคราธารวดีจำปาศรีนะคะ ซึ่งเป็น วงดนตรีประเภทเครื่องลมเป่านะคะ โดยการแสดงชุดนี้จะได้แรงบันดาลใจมาจากสมัยธารวดีนะคะ ซึ่งในการแสดงครั้งนี้นะคะ จะแบ่งดนตรีออกเป็นทั้งหมดสามท่อนนะคะ ซึ่งในแต่ละท่อนก็จะมีท่วงทำนอง มีโน้ต หรือว่ามีอารมณ์เพลงที่แตกต่างกันออกไปค่ะ โดยจะมีอาจารย์แต่ละท่านเป็นผู้ประพันธ์นะคะ ซึ่งจะเป็นยังไงเราก็ไปชมกันเลยค่ะ
การกลับมาอีกครั้งหนึ่งของทำนองพัชชานะครับ ซึ่งก็ได้ถูกเขียนขึ้นมาแล้วก็มีการแปลทำนองนะครับ เปลี่ยนรูปรูปแบบของทำนองขึ้นไปนะครับ เพื่อให้เกิดมิติความท้าทายของทางเสียงนะครับ แล้วก็ ท่อนสุดท้ายนะครับ ก็คือโซล่าท่อนจบนะครับ โดยตัวกับผมเองนะครับ ก็เลยจินตนาการว่าเอ๊ะจะเขียนยังไงให้มันรู้สึกว่ามันจบกับ ลมอะไรนะทวารวดีล่มสลายจริงๆนะครับ ก็เลยนึกเข้าไปทบทวนกับอาจารย์อีกครั้งหนึ่งก็คือเรื่องของ ประวัติศาสตร์นะครับ หลังจากที่พุทธศตวรรษที่สิบแปดนะครับ
เพลงจะเริ่มด้วยการโซโล่เสียงฮอนนะครับ เพื่อ ให้เห็นว่าการเข้ามาของพุทธศาสนาและการเริ่มต้นนะครับ การสร้างบ้านสร้างเมืองเริ่มต้นจากหนึ่งนะครับเปลี่ยนมาเป็นสองเป็นสามแล้ว ทำนองจะถูกนำมาขยายให้แบนใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น จากการเริ่มต้นของทวารวดีนะครับมาสู่พุทธมณฑลอีสานนะครับของผมจะมีชื่อท่อนว่า จำปาศรีนครานะครับ เกือบลืม ชื่อเพลงอยู่ก่อน ว่าจำปาศรีนครานะครับเพลงนี้จะนำเสนอนะครับบทเพลงที่เป็นทำนองเพลงพัชชาเหมือนกับท่อนที่สองนะครับแต่ว่า เราจะนำเสนอกันคนละแบบนะครับในบทเพลงท่อนสุดท้ายนี้นะครับ เพลงจะเริ่มเริ่มจากซาวของวง ซิมโฟนิกนะครับที่มาเต็มแบนนะครับเพื่อให้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ของอาณาจักรโบราณนะครับ จากนั้นเพลงก็จะ มีการใช้ทำนองเพลงพัชชานะครับมาสร้างสรรค์ในรูปแบบของ variation นะครับก็คือการนำทำนองเพลงพัชชานะครับมาใช้
ลืมกระเป๋าไว้ในแท็กซี่ สาวทุกที่ขึ้นลงบางพลัด ขึ้นจากบางพลัดส่งเธอกลับเธอลงบางพลัดแล้วลืมกระเป๋า ดูกระเป๋าพบเงินร้อยบาท หัวจำต้องขาดไปส่งต่อเขา
ท่อนที่หนึ่งนะคะ จะเป็นการแสดงถึงสมัยทวารวดีตอนต้น และดนตรีจะให้ความรู้สึกที่ยิ่งใหญ่แล้วก็มีพลังค่ะ ท่อนที่สองนะคะ จะกล่าวถึงช่วงกลางที่มีความรุ่งเรืองมากทางดนตรี ดนตรีจะมีความไพเราะแสดงถึงความรุ่งเรืองค่ะ และท่อนสุดท้ายจะเป็นการกล่าวถึงยุคสุดท้ายของทวารวดีสาม ดนตรีจะมีความไพเราะทำให้รู้สึกคล้อยตามค่ะ
และนอกจากการแสดงบรรเลงด้วยเครื่องลมแล้วนั้น ยังมีการแสดงประเภทอื่น ๆ เช่น การร้องเพลง ที่โชว์ถึงความสามารถของบุคลากร ไม่ว่าจะเป็นการร้องเพลงแจ๊ส เพลงลูกทุ่ง และเพลงสากล
หลังจากที่เราไปชมการแสดงมานะคะ เราก็จะมาวิเคราะห์ถึงจุดเด่นแล้วก็จุดด้อยของการแสดงนี้นะคะ จุดเด่นนี่ก็คือจะเป็นในเรื่องของอารมณ์เพลงที่สื่อสารออกมาได้ดีมากค่ะ มีความไพเราะแล้วก็มีการใช้แนวดนตรีที่หลากหลาย แล้วก็ยังมีโชว์ ที่หลากหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการร้องเพลง ต่างๆนะคะ มีทั้งเพลงแจ๊ส เพลงลูกทุ่ง เพลงสากลนะคะ ซึ่งทำให้เรา สนุกไปกับโชว์แล้วก็ไม่เบื่อเลยค่ะ ส่วนจุดด้อยนะคะ เราก็ไม่ใช่นักดนตรีนะคะ เราก็อาจจะยัง ไม่ทราบว่าจุดด้อยของการแสดงนี้คืออะไรนะ โดยรวมแล้วก็คือการแสดงนี้เป็นการแสดงที่ครบแล้วก็มีหลากหลายอารมณ์มากๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอามามาสิแล้วมาเป็นแฟนพี่มาน้องนาเร็วเร็วไวไวเรามารักกันใหม่ยามรักอาหัวใจ
ความประทับใจในโชว์นี้คือ ความหลากหลายทางด้านดนตรีและวัฒนธรรมที่แสดงออกมาได้อย่างชัดเจน เป็นกิจกรรมที่มหาลัยจัดขึ้น เปิดให้โอกาสให้พวกเราได้เข้าชมการแสดงที่มีคุณค่าและมีความประณีตในการสร้างสรรค์ และประสบการณ์ที่จะนำไปใช้นั้นก็เช่นการสร้างสรรค์ความคิดทำให้เราได้มีโอกาสทางสังคม และทำให้เราได้เจอผู้คนมากมายที่อาจจะมีความชอบคล้ายคลึงกันกับเรา
Falling in love with You.
และสุดท้ายนี้นะครับ สิ่งที่ควรปรับปรุงคือสภาพแวดล้อมที่ไม่ค่อยเอื้ออำนวยต่อการนั่งชมนาน เพราะว่ามีอากาศที่ร้อนอบอ้าวและมีแมลงที่รบกวน ซึ่งอาจทำให้ผู้ชมไม่อยากชมต่อครับ